สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มออมแอมแพนตังนะคะ วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมที่ สองจุดหนึ่ง นะคะ สนามแม่เหล็กค่ะ วัสดุอุปกรณ์ของเราก็จะมี หนึ่ง แท่งแม่เหล็กสี่แท่ง สอง ผงตะไบเหล็ก ห้า กรัมค่ะ สาม กระดาษขาวขนาด เอ สี่ หนึ่งแผ่นค่ะ วิธีทำนะคะ เราก็จะ รวมกันร่วมกันนำแท่งนะคะ แม่เหล็กนะคะ สองแท่ง วางไว้ใต้กระดาษขาวค่ะ โดยเราจะหันขั้วต่างกันเข้าหากันนะคะ แล้วอย่างที่สองนะคะ เราจะหันขั้วเดียวกันเข้าหากันค่ะ อันที่สามก็คือหันด้านข้างเข้าหากันค่ะ ขั้นตอนที่สองคือโรยผงตะไบเหล็กนะคะ บนกระดาษขาวใช้นิ้วเคาะแผ่นกระดาษเบาๆ แล้วก็สังเกตการเรียงตัวของผงตะไบเหล็กนะคะ ต่อไปสามนะคะ วางแท่งแม่เหล็กสี่แท่งใต้กระดาษขาวนะคะ โดยวางตาม แนวอิสระค่ะ จากนั้นโรยผงตะไบเหล็กนะคะ สังเกตการเรียงตัวของผงตะไบเหล็ก บันทึกภาพของริ้วเส้นสนามแม่เหล็กจากผงตะไบเหล็ก และก็ภาพแท่งแม่เหล็กนะคะ เราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ วิธีแรกก็คือหันขั้วต่างกันเข้าหากันนะคะ แบบนี้ค่ะ เราก็จะวางไว้ใต้กระดาษแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะโรยผงตะไบเหล็กนะคะ บนกระดาษขาว แล้วก็จะใช้นิ้วเคาะนะคะ เราจะเคาะแผ่นกระดาษเบาๆนะคะ แล้วเราก็จะต้องสังเกตนะคะ ว่าการเรียงตัวของผงตะไบเหล็กเป็นยังไงนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปเราจะไปที่อันที่สองเลยนะคะ ก็คือจะหันขั้วเดียวกันเข้าหากันค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะทำแบบเดิมเลยนะคะ วางกระดาษค่ะ แล้วเคาะค่ะ โอเค ต่อไปจะเป็นอันที่สามนะคะ เราจะหันด้านข้างนะคะ เข้าหากันค่ะ แล้วก็วางลงไปเลยนะคะ แล้วก็เคาะเบาๆค่ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ โดย อันนี้คือเสร็จแล้วเราก็จะสังเกตการต่อไปนะคะ จบการทดลองแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ